สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ 101 Station ครับ คลิปนี้เราจะมาฟังเพลง ฟังธรรมะ หรือฟังอื่นๆจาก ยูทูบ และในขณะที่ฟังเราก็สามารถเล่นเฟซได้ เล่นไลน์ได้ หรือแม้แต่เราจะปิดหน้าจอเราก็สามารถทำได้ครับ เบื้องต้นเราจะต้องมีแอป Google Chrome ครับ ถ้ายังไม่มีให้เข้าไปในแอป Play Store พิมพ์ Google Chrome เพื่อค้นหา ดาวน์โหลดติดตั้งและเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เราเข้าไปในแอป ยูทูบ ครับ แล้วเลื่อนค้นหาคลิปที่เราต้องการเปิดฟังเสียงได้เลยครับ เมื่อเจอแล้ว ใต้ปกคลิปด้านขวามือ จะมีจุดเล็กๆ 3 จุด ให้คลิกลงไป 1 ครั้งครับ คลิกลงไป 1 ครั้งที่แชร์ครับ คลิกลงไป 1 ครั้งที่คัดลอกลิงก์ครับ เมื่อคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้ว ให้กดลดหน้าจอ ยูทูบ ได้เลยครับ แล้วไปที่แอป Chrome ที่เราดาวน์โหลดไว้ครับ เจอแล้วคลิกเข้าไป 1 ครั้งครับ ที่ Google Chrome จะมีจุดเล็กๆ 3 จุดด้านบนขวามือครับ คลิกลงไป 1 ครั้งครับ จะมีแถบตัวเลือกปรากฏขึ้นมาครับ ให้มองหาแถบเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ ที่แถบนี้จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ด้านท้ายครับ หากเป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างๆ ให้คลิกลงไปได้เลยครับ หากในช่องสี่เหลี่ยมเป็นเครื่องหมายถูก แสดงว่าได้เข้าสู่เวอร์ชันเดสก์ท็อปอยู่แล้ว ที่ด้านบนขวามือ จะมีเส้นวงกลมหัวลูกศร ให้คลิกลงไป 1 ครั้งครับ ที่แถบคำค้นหาด้านบน ให้คลิกแล้ววางลิงก์ที่เราคัดลอกมาได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วกดค้นหาครับ ระบบก็จะนำเราเข้ามาสู่คลิป ยูทูบ ที่เราได้คัดลอกลิงก์ไว้ครับ คลิกที่หน้าปกคลิปเพื่อเล่นวิดีโอได้เลยครับ ตอนนี้คลิปวิดีโอก็เล่นทั้งภาพและเสียงครับ ให้เรากดย่อหน้าจอลงไปเลยครับ ตอนนี้คลิปวิดีโอจะไม่มีเสียงเพราะไม่มีการเล่นครับ ให้ใช้นิ้วมือรูดขอบจอด้านบนลงมาด้านล่างครับ จะปรากฏแถบเล่นเสียง ให้คลิกลงไปบนรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ เพื่อเปิดเสียงครับ ตอนนี้คลิปวิดีโอมีการเล่นเสียงก็จะดังขึ้นครับ ให้ใช้นิ้วรูดหน้าจอขึ้นได้เลยครับ เสียงวิดีโอก็ยังปรากฏอยู่ครับ และในขณะที่เรากำลังฟังเสียงคลิปวิดีโออยู่นี้ เราก็สามารถไปใช้งานแอปอื่นได้ครับ เช่น Facebook ครับ และหากว่าเราต้องการปิดหน้าจอ เราก็สามารถกดปุ่มปิดหน้าจอได้เลยครับ แม้เราจะปิดหน้าจอมือถือแล้ว แต่เสียงของวิดีโอก็ยังปรากฏอยู่ครับ หากเราต้องการกลับเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง ให้กดที่ปุ่มปิดเปิดหน้าจอเพื่อเปิดหน้าจอได้เลยครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาแนลด้วยครับ บุญรักษาทุกท่าน สวัสดีครับ